นี่เราก็มา ดูว่าจะ วิธีการจะเทรดนะครับ day trade ให้ได้กำไร นะครับเราจะทำยังไงจริงๆเราไม่ต้อง day trade ก็ได้ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ อยากจะเล่นหุ้นนะครับหรือว่าเล่นเพื่อความสนุก เล่นเพื่อจะได้เอากำไรง่ายๆนะครับหยิบฉวยได้ง่ายๆไม่ใช่การลงทุนระยะยาวเนี่ย สไตล์การเล่นนะครับของเจ้ามือที่เราต้องการเล่นสั้นๆนะครับหรือว่า เราเองเนี่ยจะต้องรู้ว่า จะเล่นสั้นๆต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนจะรู้ว่าจุดตรงไหนที่จะได้กำไร หรือว่าเข้าทำกำไรได้เนี่ย เราต้องรู้รู้ก่อนว่า เวลาเราเทรดเนี่ยนะครับเราจะต้องเสียค่าคอมมิชชั่น ใช่ไหมครับแต่จุดที่ค่าคอมมิชชั่นต่ำที่สุด ก็คือจุดเปลี่ยนของ step ราคานะครับ ช่วง หนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทแปดสิบหก นะครับก่อนหน้านี้ก่อนหน้าหนึ่งบาทก็จะขยับทีละหนึ่งสตางค์นะครับ จากหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทแปดสิบหกก็หนึ่งสตางค์เช่นกันนะครับแต่ขยับแค่หนึ่งช่องก็ได้กำไรแล้ว อย่างเช่นซื้อที่หนึ่งบาทขายหนึ่งบาทหนึ่ง หนึ่งสตางค์ ค่าคอมมิชชั่นกับ กับกำไรของเราจะแบ่งคนละครึ่ง เท่ากับคนละครึ่งครึ่งกับกับทางโบรกเลยนะครับเพราะงั้นจุดพวกนี้จะเป็นจุดที่ ได้เปรียบช่วงจุดเปลี่ยนของราคาอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ สองบาทนะครับไปสองบาทสองสตางค์ นะครับ ถ้าเกิดในช่วงหนึ่งบาทแปดสิบเจ็ดถึงหนึ่งบาทเก้าสิบเก้าเนี่ยเราต้อง สองช่องถึงจะได้กำไรอย่างเช่นถ้าเราซื้อที่หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ดนะครับ เราต้องไปขายที่หนึ่งบาทแปดสิบเก้าเท่านั้นถ้าเราขายคืนที่หนึ่งบาทแปดสิบแปดถึงแม้เรากำไรหนึ่งสตางค์แต่หักลบแล้วเราจะขาดทุน นะครับเราไม่ควร เข้าในจังหวะ หรือว่าราคาหรือว่าเข้าหุ้นตัวที่ราคาอยู่ในช่องแถวนี้นะครับยกเว้นว่าเราจะอ่านขาดจริงๆว่า เอานะอย่างน้อยเราสองช่องเราได้กำไรแล้วแต่ถ้าสภาวะที่มันยากเนี่ย ก็ไม่ควรเข้านะครับยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะถ้าจะเล่น day trade นะครับ จุดที่ได้กำไรมากที่สุดก็คือจุดเปลี่ยนของช่วง step ราคาอย่างเช่นสองบาทนะครับ เพราะว่าจากบาทเก้าสิบเก้าเนี่ยขึ้นมาสองบาทมันจะจะสตางค์เดียวนะครับแต่พอสองบาทมาสองบาทสองสตางค์ จะ step ละสองสตางค์นะครับมันจะมากขึ้น ถ้าเราซื้อที่บาทเก้าสิบเก้าแล้วขายสองบาทสองสตางค์ได้ก็จะกำไรเยอะนะครับ จุดต่อมาก็คือ ห้าบาทนะครับจุดบริเวณสองบาทและห้าบาทนี้เป็นจุดที่ค่าคอมมิชชั่น ที่เราจะเสียต่ำที่สุดนะครับเพราะงั้นเวลา เราเห็นหุ้นวิ่งไล่ราคามาเรื่อยๆจนมาถึงจุดเปลี่ยนของ step ราคาอย่างเช่น สี่บาทเก้าสิบแปดเนี่ยวิ่งขึ้นมาทีละสองสตางค์สมมติสมมติมาจากสามบาทเจ็ดสิบสี่ นะครับวิ่งมาเป็นเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสอง ไล่มาจนกระทั่งสี่บาทเก้าสิบแปดเนี่ย มันจะมาทีละสองสตางค์แต่พอมาถึงห้าบาทจะไปห้าบาทห้าสตางค์นะครับมันจะเปลี่ยน step เป็นห้าสตางค์ นะครับจุดในช่วงนี้ครับห้าบาทห้าสตางค์เนี่ย เป็นจุดที่ค่าคอมน้อยที่สุดหลังจากนั้น ช่วงนี้ค่าคอมมากก็จะเริ่มมาใกล้ๆเก้าบาทนะครับในจุดที่ ในช่วงเก้าบาทห้าตังค์จนถึงเก้าบาทเก้าสิบห้าเป็นจุดที่ เสียค่าคอมมากที่สุดใน step ของการเคลื่อนไหวห้าสตางค์นะครับ ในช่วงสี่บาทเก้าสิบหก เก้าสิบแปดนี่ก็จะเป็นจุดที่เสียค่าคอมมากที่สุดใน step ของสองสตางค์ นะครับ เช่นเดียวกันกับสิบบาทนะครับที่ขึ้นทีละสิบสตางค์นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่เสียค่าคอมมิชชั่น น้อยที่สุดถ้าเราเพียงแต่ซื้อที่สิบบาทไปขายที่สิบบาทสิบสตางค์ ค่าคอมมิชชั่นกับกำไรของเราจะแบ่งคนละครึ่งกับทาง บริษัทหลักทรัพย์นะครับหรือทางโบรกนะครับงั้นเป็นจุดที่ถ้าเราจะเข้าเนี่ยครับ step พวกนี้ จะได้กำไรเพราะงั้นเราต้องหา หนึ่งช่องได้กำไรไว้ก่อนถ้าจะเล่น day trade คือป้องกันตัวเองไว้ก่อน save ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเรา สามารถขายออกได้แค่ step เดียวเราก็สามารถทำกำไรได้แล้ว นะครับ จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนนะครับช่วงตลาดเราดีๆนะครับนัก เก็งกำไรพวก ฮ่องกงสิงคโปร์นะครับเขาจะมา เล่นแบบนี้นะครับในเล่น step สอง step ในช่วง step ราคาพวกนี้เขาจะมาไล่นะครับ ต้องคอยดูนะครับยี่สิบห้าบาทมันจะเปลี่ยนจุดเป็นทีละยี่สิบห้าสตางค์ นะครับยี่สิบห้าบาทไปยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ ก็จะใช้เพียงแค่หนึ่งช่องเท่านั้นเองที่เราจะได้กำไรนะครับ เหมือนกับจุดที่ห้าสิบบาท นะครับหนึ่งร้อยบาทจุดที่เปลี่ยน step นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ งั้นเราหลังจากที่เรารู้แล้วเราต้องหาจังหวะ อยู่ในช่วงที่มันเป็นหนึ่งช่องได้กำไร นะครับเผื่อพลาดอะไรขึ้นมาเราจะสามารถ ออกไปได้นะครับ อันนี้จะ ถ่ายเอกสารไว้หรือว่าปริ้นเอาไว้จดไว้ก็ได้นะครับเผื่อว่าไปนั่งเทรดอยู่หน้าจอ นึกจะสนุกขึ้นมานะครับอยากจะ เล่นนะครับก็สามารถทำได้นะครับในช่วงหนึ่งช่องกำไรเท่านั้นที่เราจะปลอดภัย นะครับ ทีนี้เรามาดู วิธีการ เล่นเดย์เทรดกับหุ้นเก็งกำไรนะครับ จริงๆการเล่นเก็งกำไรเนี่ยบางทีมันเป็นการหยิบฉวยได้ได้ง่ายโดยไม่ต้องลงทุนจับเสือมือเปล่าว่างั้นเถอะหรือว่า มันไม่ต้องทำให้เราปวดหัวในเรื่องของบัญชีหรือเรื่องเงินของเราอะไรก็แล้วแต่ นะครับหรือว่าจะไว้สนุกไว้ทำให้เลือดลมสูบฉีดนะครับหลังจากที่เราลงทุนกับหุ้นพื้นฐานดีอาจจะเคลื่อนไหวช้าอะไรทำนองนี้นะครับหรืออาจจะแกว่งตัวอยู่นะครับ มาดูวิธีการเล่น นะครับนี่เป็นการแนะนำเล็กๆนะครับ อาจจะไปอดัปใช้ของตัวเองแล้วแต่ท่านนะครับ นี่มาดูของ วันนี้ครับวันที่อัดซีดีนี้นะครับ นะครับ วันที่สิบสามนะครับ เปิดมาที่สองบาทหกสิบสี่ ดูนะครับ ดูนะครับปิดไฮที่สองบาทเก้าสิบสี่ ใช่ไหมครับเอ่อโทษนะครับไฮที่สองบาทเก้าสิบสี่นะครับ แต่ราคาปิดจริงๆอยู่ที่ สองบาทแปดสิบแปด ใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูนะครับ ปิดที่สองบาทแปดสิบหกนะครับ ถ้าเราไปเข้าไปที่สองบาทเก้าสิบสี่เสร็จเลยนะครับถ้าเราจะ day trade ไม่ได้แล้วติดนะครับ แต่ อาจจะมีคนบอกว่าอ๋อก็มันปิดตลาดแล้วเราคงไม่ได้เล่นคงเล่นตั้งแต่เช้าแล้ว ถูกครับอันนี้ก็ไม่เถียงนะครับ ก็คือว่าที่จะบอกก็คือว่าถ้าเรากำลังเทรดอยู่นะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นหน้าจอเทรด นะครับ หุ้นวิ่งมาถึง สมมุติว่ามันอยู่ที่ bid offer เนี่ยนะครับ offer อยู่ที่ high สมมุติว่าอยู่ที่สองบาทเก้าสิบสี่แล้วกันนะครับ อย่าเคาะซื้อ นะครับ ถ้าเราในจอเราเหลือบมามองว่ามัน high อยู่เนี่ยอย่าเคาะซื้อ เพราะว่าถ้าเคาะขวาไปแล้วเราอาจจะติดอยู่ที่ high เลย นะครับ ห้ามซื้อที่ high นะครับถ้าเรามองเห็นที่ high เนี่ย ถ้าเราอยากจะเข้าซื้อหยุด เพราะเราต้อง อย่าลืมตัวเองว่า เราจะเล่นเพื่อ day trade นะครับเราไม่ได้ซื้อลงทุนนะครับเราต้องทำกำไรให้ได้ภายในวันเดียวเพราะงั้น เราต้องรอมันย่อมาก่อนถอยมาก่อนสักสามช่อง นะครับถ้าเห็น high สมมติว่า high สองบาทเก้าสิบสี่ offer อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอยมาสามช่อง นะครับอาจจะมาซื้อตั้ง bid ที่ช่องสุดท้ายตรงนี้เลย เอายกตัวอย่างสมมุติว่าสองบาทเก้าสิบสี่ตรงนี้จะเป็นเก้าสิบสอง เก้าสิบเรามาตั้งสองบาทแปดสิบแปดนี่ยกตัวอย่างนะครับแต่ไม่ได้ว่าให้ซื้อตอนนี้มันเมื่อมันใกล้ๆปิดตลาดแล้วก็ไม่สมควรแต่กำลังเล่นอยู่เนี่ย ห้ามไปเคาะ ขวาที่ไฮ นะครับ ทีนี้ แล้วเราจะดูยังไงเดี๋ยวมันวิ่งไปละจะทำยังไงนะครับจังหวะที่หุ้นออกวิ่ง นะครับสมมติเรานั่งจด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 จออยู่แล้ว จดจดจ้องจ้องอยู่นะครับแล้วเห็นหุ้นหายแวบไปทางขวา นะครับ มันกินทางขวาไปเลยปึ๊บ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 ยกไปสามช่อง อย่าตกใจโดดตามนะครับ เพราะถ้าจังหวะเราถ้าเราจะตามต้องตามตั้งแต่สตาร์ทแรกเลยนะครับ ถ้าออกไม่ได้สตาร์ทไม่ได้เราไม่ได้ไปกับเขาเนี่ย มันวิ่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะต้องหยุดพักเหนื่อยถอยมาก่อน นะครับ เราเห็นมันวิ่งไปมันจะหยุดนะครับเราตั้งถอยมาเลย สองสาม ช่อง นะครับถ้าดูว่ามันไปแน่วันนี้เรานับขึ้นแล้วใช่แน่ นะครับ ใช่แน่เราก็ ไม่ต้องไล่นะครับ หยุดรอสาม step เดี๋ยวมันเหนื่อยมันถอยมาเอง นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับใช้วิธีนี้นะครับดูว่าช่องเดียวออกแล้วปลอดภัยไหมนะครับหนึ่ง สอง ห้ามเคาะขวาที่ high ครับถ้าเห็นคำว่า high เป็นราคาที่เราจะเข้าซื้ออย่า แนะนำว่าอย่าทำนะครับให้ถอยลงมาสามช่องก่อนนะครับ แล้วหุ้นที่จะมีสิทธิ์ selling ได้เนี่ยมันจะต้องอยู่ในคลื่นที่สาม นะครับ แบบนี้นะครับต้องดีดขึ้นไปแรงๆเป็นแท่งๆแบบนี้ นะครับ เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ อย่างนี้แหละเป็นคลื่นที่สามนะครับตัวปิกนิกนี้ ถ้าขึ้นแรงๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ขนาดไปถึงสองบาทแปดสิบยังถอยลงมาไกลขนาดนี้ นะครับ หุ้นที่จะ selling ต้องอยู่ในช่วงคลื่นที่สามเท่านั้นนะครับเพราะมันจะดีดขึ้นไปแรงนะครับแล้วดูจาก หน้าจอนะครับเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ถ้าหุ้น วิ่งไปเกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่มาดู pattern เลยนะครับว่าถ้าวิ่ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดู pattern เลยว่ามันอยู่ใน คลื่นที่สามหรือเปล่าถ้าอยู่ในคลื่นที่สามเนี่ย น่าจะเป็นคลื่นที่สามเนี่ย เราก็มีลุ้นละลุ้นที่จะ selling นะครับแต่ volume มันต้องมาก นะครับ volume มันต้องมาก ที่ใน ใน ช่วงระยะเวลาก่อนๆนะครับ แล้ววิธีการเข้าเทรด เราดูไปแล้วใช่ไหมครับเราทราบไปแล้ววิธีการเทรดจาก หัวข้อที่แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะเข้าเทรดเนี่ย เราเปิดสัญญาณใช้หลักการ Bollinger กับ อาร์ เอส ไอ กับ ดี เอ็ม ไอ เลยเห็นไหมครับจากจุดนี้ ดี เอ็ม ไอ ตัดโชว์ปุ๊บวิ่งเห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นกับปิกนิกฮะ เมื่อสีเมื่อ ดี ไอ บวกตัดขึ้นเห็นไหมครับปิกนิกก็วิ่งเลยเห็นไหมครับ แล้วมันทะลุมาทะลุ Bollinger ไปแล้วเนี่ยอันตราย อันตรายเห็นไหมครับถ้าทะลุไปแล้วเนี่ยเข้าไปเนี่ย ตรงนี้ตกเป็นเหยื่อทั้งนั้นเลยนะครับ ควรจะดูว่ามันควรจะอยู่ในกรอบมากกว่านะครับ ตรงนี้ทำเหมือนจะตัดลงแต่ไม่ตัดดีดขึ้นไปใหม่ หุ้นก็ไปอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่แหละครับเราใช้ ทั้งหมดประมวลเข้าด้วยกันนะครับดูหนึ่งช่อง ไม่เคาะซื้อที่ไฮนะครับแต่เราถอยมาสามช่อง นะครับแล้วก็ออกนอกเขต Bollinger Band เราไม่เอานะครับ ต้องอยู่ในเขตข้างล่างเท่านั้นนะครับ ออกไปคือจุดที่เราจะต้องรีบขายไปเลยมันจะวิ่งไปอีกช่างมัน นะครับเพราะเราจะ day trade เราไม่ต้องการ การถือยาวนะครับแล้วก็ดู องค์ประกอบ indicator ข้างล่างนะครับสีแดงตัดขึ้นอ้าวไปด้วยเลยตัดขึ้นปุ๊บเราตาม นะครับสีแดงตัดขึ้นเราไปนะครับ ดี ไอ ไปโดยเฉพาะมี เอ็ม เอ ซี ดี ยืนยันด้วยนะครับ อาร์ เอส ไอ ด้วย อดทนรอนิดนึงนะครับ ประมาณปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้านี้ทาง Television เขาจะเอาเส้นค่าเฉลี่ยมาด้วย นะครับของ อาร์ เอส ไอ นะครับตัวนี้จะเป็น reference อันหนึ่งถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นนะครับ เราก็ตามไปเลยนะครับเงื่อนไของค์ประกอบแบบนี้ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นนะครับ ดี ไอ ตัดขึ้น ดี ไอ บวกตัดขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นอย่างนี้เราซื้อได้นะครับอยู่ในกรอบ Bollinger Band นะครับก็ซื้อได้ จริงๆแล้วเราใช้หกสิบนาทีกับห้านาทีนะครับในการดู การเล่น day trade ไม่ต้องใช้ระยะ day ระยะ day เนี่ยไว้ตรวจสอบครั้งแรกเท่านั้นเองว่า เอออยู่ในสถานะที่เราจะเล่นได้ไหมนะครับ นะครับดู เอ พี แอล เอ พี แอล เห็นไหมครับว่า วันที่ผมอัดซีดีเนี่ยครับ เอ พี แอล ก็วิ่งขึ้นไป แต่มันไม่ได้วิ่งมันไม่ใช่เริ่มต้นวิ่งวันนี้แต่มันวิ่งมาตั้งแต่ ดี ไอ บวกตัดขึ้นเห็นไหมครับ สัญญาณหกสิบนาที ก็เหมือนกัน นะครับพอออกนอกกรอบไม่เล่นนะครับออกนอกออกนอกกรอบแล้วก็ขาย นะครับแล้วดูราคา เอ พี แอล นิดนึงนะครับ จริงๆอยากสาธิต การเล่นแบบนี้สดๆเหมือนกันแต่ว่าได้ทำไปแล้วนะครับ ใน เรื่องของ อี ดับเบิลยู ซี นะครับ อันนี้โชคดีที่ปิดไฮเลยนะครับ สามห้าแปด นะครับ อันนี้ก็เริ่มออกนอกเขตอีกแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ดี ไอ บวกจะชนกรอบอยู่แล้วอย่างนี้อันตรายเหมือนกัน นะครับแบบนี้เราไม่เอาดีกว่านะครับเราปลอดภัยไว้ก่อน หาจังหวะ นะครับอย่างนี้ ดี ไอ บวกกำลังจะตัดลบลงมาแต่มันดีดกลับดีดกลับแล้วก็ต้องตามเลยใช่ไหมครับ ก็จะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับแล้วอยู่ในกรอบด้วย นะครับพออยู่นอกกรอบแล้วก็ไม่เอาละ ครับ ระหว่างวันก็เปิดนะครับถ้าจะเล่น day trade ก็เปิดสลับห้านาที นะครับเปิดสลับจังหวะห้านาทีไปนะครับ ห้านาทีมันก็จะละเอียดมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าเริ่มตัดขึ้นจากตรงนี้ ปัง ดี ไอ บวกตัดขึ้นไปนะครับ ชนกรอบมันก็จะพักตัวนะครับถอยลงมา ก็ดีดขึ้นไปใหม่ นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับทั้งปิกนิกทั้ง เอ พี แอล ก็ ใช้หกสิบนาทีแล้วก็ห้านาที นะครับ ในการ day trade นี่เป็นตัวอย่างสมมุตินะครับ ไม่ได้ว่าให้ไปลงทุนกับ เอ พี แอล หรือปิกนิกนะครับแต่ว่าหุ้นตัวไหนที่เขาเล่นกันนะครับมาดูติดอันดับ top gainer ขึ้นมาเนี่ยเราก็ ไปดูเงื่อนไขตามที่เราได้ศึกษากันมาแล้วนะครับในเรื่องของ Indicator นะครับ ดี ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับวันนี้ เอ พี แอล ติดอันดับ ปิกนิกติดอันดับขึ้นมานะครับ หวังว่าคงจะพอได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้างนะครับส่วนใครที่ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถ โทรศัพท์คุยกับผมได้นะครับตามเบอร์ที่ผมจะให้ไว้ในท้ายซีดีอันนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะ ทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่า จะ ผิดพลาดแต่ผิดพลาดมันโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับนักมวยที่ชนะน็อกคนอื่นจะไม่ถูกต่อยเลยนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ นะครับถ้าถ้าต่อยกันครบยกหรือว่าใกล้ๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะต้องมีการผิดพลาดกันบ้างแต่ว่าจะหาจังหวะได้ดีกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ